อีกจุดหนึ่งที่ดูจะเป็นปัญหาของคอนเต้ก็คือการยึดติดอยู่กับระบบทีมของตัวเองครับที่เคยประสบความสำเร็จอย่าง สาม สี่ สาม นี่แหละครับ เรื่องฟุตบอลเข้มเต็มแม็กซ์ Max Talk by เทพเฟียสเสนอตอน หรือคอนเต้ไม่ไหวกับการพาสเปอร์คว้าความสำเร็จ แฟนบอลที่ติดตามพรีเมียร์ลีกทุกคนรู้ดีครับว่า Tottenham Hotspur เป็นทีมใหญ่ เป็นทีมที่เกาะกลุ่มอยู่บนหัวตารางตลอด ทุกซีซั่นพวกเขาจะอยู่ในพื้นที่ลุ้น top four เสมอครับ หรือบางฤดูกาลก็อาจจะดีพอถึงขั้นลุ้นแชมป์ แต่พวกเขากลับไม่มีถ้วยติดมือสักที ไม่ว่าจะแชมป์อะไรก็ตามได้กุนซือฝีมือดีมาคุมแค่ไหนก็ยังทำไม่ได้ครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นโชเซ่มูรินโญ่คนที่มีถ้วยติดมือทุกทีมที่ไปคุม แต่กับสเปอร์ไม่ใช่ มาตอนนี้ก็เป็นอันโตนิโอคอนเต้คนที่คุมทีมเป็นแชมป์มาแล้วครับ ทั้งในอิตาลีทั้งในอังกฤษ แต่ก็ดูเหมือนยังไม่ดีขึ้นอีก มันเป็นเพราะอะไรกันแน่ครับ ตอนนี้อันดับของสเปอร์ก็ไม่ได้ถือว่าขี้เหร่เท่าไหร่นะครับ พวกเขายังคงลุ้นอันดับ top four ทำอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ในฤดูกาลหน้า แต่ว่าฟอร์มระยะหลังของทีมมันไม่ค่อยเข้าตาแฟนบอลเท่าไหร่ ขาดความคงเส้นคงวา นัดไหนเล่นดีก็ดีใจหาย วันไหนเล่นห่วยก็ห่วยบรม เหมือนกับเป็นคนละทีม เล่นเกมลีกห้านัดหลังสุด แพ้ไปถึงสามนัดครับ ชนะแค่สอง ยิงได้ห้าประตู เสียไปสิบประตู ก่อนหน้านี้เอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้อย่างยิ่งใหญ่ครับโหเล่นดีเหลือเกินวันนั้น แต่พอสัปดาห์ถัดมาก็กล้าไปแพ้เลสเตอร์ง่ายๆซะอย่างนั้นฮะกลายเป็นว่าต่อให้มีคอนเต้มาคุม พวกเขาก็ยังไม่ต่างจากก่อนหน้านี้เท่าไหร่ คนก็คิดกันไปว่าแม้แต่คอนเต้ก็อาจจะยังไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับสเปอร์หรือเปล่า คอนเต้เข้ามาทำงานกับสเปอร์ตั้งแต่ สอง พฤศจิกายนนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา เข้ามาแทนที่ของนูโนเอสปิริโตซานโตครับที่โดนปลดออกไปแฟนบอลของทีมก็เชื่อว่านี่เลยครับคือความหวัง เพราะว่าเป็นโค้ชที่เคยพาทีมคว้าแชมป์มาแล้วมากมาย สเปอร์ก็น่าจะถึงเวลาเป็นแชมป์ได้สักที หลังจากที่เฉียดไปเฉียดมานานแล้วครับ ยี่สิบ กว่าปีมานี้พวกเขาเป็นแชมป์ลีกครับถ้วยเดียวเมื่อปี สองพันแปด นู่นเลย มาถึงซีซั่นแรกก็กู้วิกฤตได้ครับสำหรับคอนเต้พาทีมจากอยู่กลางตารางกลับมาติด top four ได้ จากที่ในซีซั่นก่อนหน้านั้นครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด จบที่อันดับที่ เจ็ด ต้องไปเล่นยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ใครเห็นก็คิดว่าเข้าท่านะ ดูมีทรงเลยทีเดียว ซีซั่นนี้เปิดมาผลงานก็ดูดีครับสำหรับคอนเต้เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง มาจนถึงเดือนตุลาคม จนมาแพ้อาร์เซนอลในเกมดาร์บี้แมตช์กรุงลอนดอน หลายคนคิดว่าสเปอร์ก็อาจจะเป๋ครับ แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ สเปอร์ก็ไม่ได้เสียทรงเท่าไหร่ครับ พวกเขายังคงมีแพ้มีชนะอยู่บ้าง ไอ้ที่แพ้ส่วนใหญ่เนี่ยก็ไปแพ้ทีมใหญ่อย่างแมนยูไนเต็ดหรือว่านิวคาสเซิลหรือว่าลิเวอร์พูลเท่านั้นเองนะครับในช่วงครึ่งฤดูกาลแรก จากนั้นพอมาถึงช่วงที่เบรกไปเตะฟุตบอลโลกเนี่ยฟอร์มของสเปอร์มันก็เริ่มแย่ลงครับ จริงๆตอนนี้นี่แหละหลังฟุตบอลโลกนี่แหละที่สเปอร์ก็ทำผลงานเริ่มจะไม่ดีแล้ว นับไปนับมาเนี่ยตั้งแต่หลังฟุตบอลโลกมาสเปอร์เพิ่งชนะได้แค่สามเกมในลีกเท่านั้นเองครับซึ่งมันย่ำแย่มากๆสิ่งที่คิดว่ามีผลแน่ๆกับเรื่องของผลงานนะครับจะมากหรือน้อยเท่านั้นเองครับนั่นคือเรื่องของสุขภาพของอันโตนิโอ คอนเต้นะฮะเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับคอนเต้เข้ารับการผ่าตัดเพื่อรักษาถุงน้ำดีอักเสบครับนั่นหมายความว่าก่อนที่เขาจะไปผ่าเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นหรือไม่ก็ต่อให้ไม่รู้ก็คงคิดว่ามีความผิดปกติในร่างกายแหละไม่งั้นคงไม่ไปตรวจซึ่งมันก็คงต้องเป็นมาสักพักหนึ่งแล้วแน่นอนครับสิ่งนี้ต้องกวนอยู่ในใจของเขาบ้างแหละนั่นก็อาจจะส่งผลถึงผลงานการคุมทีมในสนามได้ครับไม่มากก็น้อยแต่นี่ก็เป็นเพียงการคาดการณ์เท่านั้นนะครับสำหรับผมเองคงจะไปหาหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันมาพิสูจน์ไม่ได้เหตุผลนี้ก็ขอให้ฟังหูไว้หูไว้ก่อนก็แล้วกันนะครับเรื่องต่อมาคือเรื่องของระบบการเล่นครับคอนเต้ติดตั้งแผน สาม สี่ สาม ซึ่งเป็นแผนที่เขาถนัดครับให้กับทีมเป็นแผนที่เขาใช้ในการคุมทีมมาโดยตลอดครับเน้นเซนเตอร์สามคนเพื่อรับให้มันเหนียวแน่นมีวิงแบ็กซ้ายขวาคอยขึ้นเกมแล้วก็มีการเล่นเกมโต้กลับที่ดีแต่เอาเข้าจริงมันไม่ได้เป็นตามแบบที่คิดไว้ครับเพราะว่าประสิทธิภาพของกองหลังเนี่ยมันไม่ดีพอแม้จะยืนกันสามคนเกมรับก็ไม่ได้เหนียวแน่นมันเหมือนกับแนวรับเนี่ยมันไม่ได้มีผู้นำคอยสั่งการอย่างแท้จริงวิงแบ็กที่ขึ้นเกมมาสองฝั่งเนี่ยก็เล่นไม่ดีเหมือนกันเกมจึงไปขึ้นที่แนวรุกอย่างซนฮึงมินแฮร์รี่เคนหรือแม้แต่เดยันคูลูเซฟสกี้นะครับเป็นนักเตะเหล่านั้นไปซึ่งคูลูเซฟสกี้นี่ก็เป็นตัวจ่ายบอลมากกว่าด้วยซ้ำมันก็จะกลายเป็นว่าบางครั้งแนวรุกทำประตูได้แต่ก็จะเสียง่ายเหมือนกันยิ่งย้อนกลับไปในช่วงก่อนที่จะพักเตะฟุตบอลโลกมาถึงช่วงที่จบฟุตบอลโลกกลับมาเตะบอลลีกกันใหม่ๆเนี่ยช่วงนั้นสเปอร์ลงเล่นแล้วเสียประตูให้คู่แข่งก่อนบ่อยมากครับและพอเสียก่อนเนี่ยมันก็มักจะทำผลงานได้ไม่ดีซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าระบบ สาม สี่ สาม นี้ครับมันมีจุดอ่อนนิดหน่อยคือหากเสียประตูก่อนเนี่ยคู่แข่งก็มีโอกาสที่จะลงไปตั้งรับแน่นในแดนตัวเองจนทำให้เล่นเกมโต้กลับไม่ได้แถมจะเจาะก็เจาะลำบากไปด้วยหากจะให้เป็นไปตามแผนที่ควรจะเป็นนะครับแนวรุกสามคนวิงแบ็กสองฝั่งจะต้องคอยกดดันคู่แข่งให้ต้องเล่นเกมรับแล้วก็ทำเกมเข้ากรอบเขตโทษพวกเขาขณะที่กองกลางสองคนอย่างโรดิโกเบนตากูแล้วก็ปีอาร์ฮอยแบกนะครับก็ควรจะเป็นคนที่คอยรอเก็บบอลอยู่นอกกรอบเขตโทษแล้ว ทีมก็ควรจะทำประตูขึ้นนำก่อนให้ได้จากนั้นก็มาเล่นตามเกมที่ตัวเองถนัดนั่นคือการสวนกลับครับแต่ก็อย่างที่บอกครับมันทำไม่ได้นั่นแหละอย่างไรก็ตามครับในช่วงไม่กี่เกมมานี้ฮะสเปอร์ไม่ค่อยจะเสียประตูก่อนแล้วครับเหมือนจะแก้ไขได้พวกเขาเป็นฝ่ายยิงนำคู่แข่งก่อนได้อยู่บ่อยๆแล้วครับแต่ว่ากลายเป็นว่าแม้ว่าจะนำก่อนก็เล่นเกมสวนกลับไม่ได้ครับโดนคู่แข่งบุกแล้วก็โดนยิงแซงอยู่ดีเพราะเกมรับของทีมมันย่ำแย่ซะเหลือเกินเหมือนกับเป็นการสร้างปัญหาต่อก่อปัญหาใหม่งานเก่าเคลียร์ได้งานใหม่งอกขึ้นมาอีกแล้วอีกจุดหนึ่งที่ดูจะเป็นปัญหาของคอนเต้ก็คือการยึดติดอยู่กับระบบทีมของตัวเองครับที่เคยประสบความสำเร็จอย่าง สาม สี่ สาม นี่แหละครับเต็มที่ก็คือการปรับแผนเป็น สาม ห้า สอง หรือว่า ห้า สาม สอง อยู่บ้างครับเขาค่อนข้างจะยึดติดกับการใช้วิงแบ็กมากๆแต่เมื่อผลงานมันเป็นไม่ได้ตามเป้าเนี่ยก็ไม่ยอมปรับการใช้งานอีวานเปริซิตที่อายุ สามสิบสี่ ปีเป็นวิงแบ็กวิ่งขึ้นวิ่งลงเนี่ยมันดูไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่รวมไปถึงเอเมอร์สันรอยัลเนี่ยก็เล่นได้ไม่ดีขณะที่การสร้างสรรค์เกมที่พึ่งพาคูลูเซฟกี้ที่แอสซิสต์ไปแล้วห้าประตูเนี่ยนะครับทีมก็ไปพึ่งเขาอยู่คนเดียวเมื่อเขาเจ็บหรือเขาไม่ได้ลงก็กลายเป็นว่าทีมขาดความคิดสร้างสรรค์ในทุกมิติไปเลยทุกอย่างมันก็ยิ่งไม่เป็นไปตามแผนเข้าไปใหญ่ฮะจากที่พูดมาทั้งหมดนะครับในก่อนหน้านี้เนี่ยฟังเหมือนระบบที่คอนเต้ใช้เนี่ยมันไม่ work กับสเปอร์แต่มันก็เป็นคำถามย้อนกลับไปเช่นกันครับว่าเพราะระบบมันไม่ work หรือคุณภาพนักเตะมันเล่นในระบบนี้ไม่ได้กันแน่ช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับจนถึงตอนนี้เนี่ยสเปอร์พึ่งพาซนฮึงมินกับแฮร์รี่เคนมากเกินไปแถมปีนี้ซนฟอร์มตกไปเยอะด้วยจากซีซั่นก่อนทำให้ทีมก็ยิ่งแย่ครับส่วนนักเตะใหม่ๆที่ซื้อเข้ามาก็ไม่สามารถทำผลงานได้อย่างที่ต้องการผู้เล่นที่แพงที่สุดที่ซื้อเข้ามาตอนซัมเมอร์นะครับอย่างริชาร์ลิสันเนี่ยค่าตัว หกสิบ ล้านปอนด์นะฮะแต่กลับเล่นไม่ได้อย่างที่เคยทำตามมาตรฐานของตัวเองใครที่ดูฟุตบอลโลกก็น่าจะได้เห็นครับว่าเขาดูมีของดูเล่นดีแต่กับสเปอร์มันไม่ใช่เลยครับเป็นกองหน้าที่ทั้งซีซั่นมาจนถึงตอนนี้เนี่ยยิงได้แค่สองลูกส่วนใหญ่จะไปหมดเวลาอยู่กับการบาดเจ็บรักษาตัวเองอยู่ในโรงพยาบาลอยู่ในการพักฟื้นอะไรแบบนั้นซะมากกว่ารวมไปถึงผู้เล่นอีกหลายคนครับที่ดึงเข้ามาในระยะ สองถึงสาม ปีหลังเนี่ยพวกนั้นไม่สามารถใช้งานเป็นชิ้นเป็นอันได้เลยยกตัวอย่างนะครับนักเตะที่ดึงเข้ามาตอนฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ แจ็คคลาร์ก ตองกีเอ็นดอมเบเล่ ไรอันเซเซยง โจวานนี่โลเซลโซ สตีเวนเบิร์กไวพวกนี้ไม่อยู่กับทีมแล้วสักคนนะฮะ ปล่อยยืมบ้าง ขายทิ้งบ้าง ใช้เงินที่มีไปอย่างไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่ครับ หรือจะไปดูพวกที่ดึงเข้ามาในยุคนี้นะครับ อีฟส์ บิซูมา เอเมอร์สัน รอยัล คริสเตียนโรเมโร เกมอลองเล่หรือแม้แต่เปริสิตที่อายุเยอะแล้วเนี่ยนะครับ พวกนี้ไม่ใช่นักเตะระดับสตาร์เกรด A เลยนะฮะ มันไม่ใช่ผู้เล่นที่ทีมระดับจะไปเล่นแชมเปี้ยนลีกเนี่ยจะดึงเข้ามาเพื่อเป็นความหวัง หรือดึงเข้ามาเพื่อพัฒนาทีมให้ก้าวกระโดดขึ้นไป มันไม่ใช่เลยครับ เทียบกับทีมระดับหัวแถวด้วยกันแล้วครับ นักเตะเหล่านี้อาจจะเป็นได้แค่ตัวสำรองของทีมเหล่านั้นด้วยซ้ำ นั่นหมายความว่านโยบายการเสริมทีมของสเปอร์ก็ดูมีปัญหา มากๆเหมือนกันฮะเมื่อผู้เล่นที่ดึงมาเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์นะครับแต่คอนเต้ก็ไม่กล้าพอฮะที่จะใช้งานนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ทั้งๆที่ผ่านมาเนี่ยสเปอร์มีนักเตะพัฒนาขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ไม่น้อยครับไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนหรือเดเล่อัลลีหรือคนอื่นๆที่ก็ขึ้นมาเป็นสำรองชั้นดีให้กับทีมได้แฮร์รี่วิงส์แรนเมสันอะไรเหล่านั้นนะครับที่เคยมีชื่ออยู่กับทีมแต่ทีมชุดนี้นะครับเรียกได้ว่าแทบไม่มีเลยก็ได้นะทำให้ขุมกำลังชุดนี้เหลือตัวเลือกอยู่ไม่มากครับที่เป็นแกนหลักของทีมก็คือนักเตะชุดที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่ก่อนคอนเต้จะมาคุมคนที่ซื้อมาใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างจนแทบจะนับหัวได้ดาวรุ่งหน้าใหม่ก็ไม่ถูกดันขึ้นมาเท่ากับว่าทีมทีมนี้เนี่ยด้านตัวผู้เล่นไม่ได้พัฒนาไปจากเดิมเท่าไหร่เลยนะครับนี่คือปัญหาจากการบริหารจัดการล้วนๆฮะชั่วโมงนี้ครับสเปอร์ยังคงเป็นทีมที่ย่ำอยู่กับที่แฟนบอลบางคนบอกว่าคอนเต้เนี่ยเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ได้ไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่ด้วยซ้ำแต่นั่นก็เป็นเพราะผู้จัดการทีมไม่เหมาะหรือเพราะการบริหารไม่ดีกันแน่หรืออาจจะทั้งสองอย่างรวมกันทีมเปลี่ยนกุนซือดีๆดีกรีเป็นแชมป์เข้ามาแล้วอย่างน้อยก็โชเซ่มูรินโญ่แล้วก็คอนเต้เนี่ยฮะแต่ทีมก็ยังเหมือนเดิมครับยังคงไม่มีวี่แววว่าฟอร์มจะคงเส้นคงวาได้จะพอใจเพียงแค่การลุ้น top four ทุกซีซั่นกับบอลถ้วยก็ปล่อยไปตามสถานการณ์จะเป็นยังไงก็ว่ากันไปหรือสเปอร์ควรจะตั้งเป้ากันสักทีครับเอาสักแชมป์มุ่งมั่นเอาสักถ้วยให้ได้แบบจริงๆจังๆไปเลยทีมเนี่ยร้างความสำเร็จมานานเกินไปแล้วครับโครงสร้างต้องปรับใหม่เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนั้นต่อให้คุณเปลี่ยนผู้จัดการทีมอีกกี่คนจะเอาอีกกี่คอนเต้เข้ามาก็คงเหมือนเดิมฮะ ขอบคุณที่เข้ามาชม MAX TALK by เทเฟียสใน episode นี้นะครับก่อนจากการบอกเราหน่อยครับว่าคุณคิดว่าคอนเต้จะพาทีมติด top four ได้หรือเปล่าอย่าลืมครับเรามีนัดกันนะครับทุกวันจันทร์ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทุกช่องทางของ FootballMax นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเราครับ สวัสดีครับ